บ้านและสวนแฟร์ปี 2022
Leowood มีส่วนลดพิเศษสูงสุด 60%
ของแถมจัดหนัก
พื้นไม้ SPC เริ่มต้น 429 บาทต่อตารางเมตร พื้นไม้ลามิเนตเริ่มต้น 199 บาทต่อตารางเมตร พื้นไม้เอนจิเนียร์กันปลวก เริ่มต้น 1,290 บาทต่อตารางเมตร พื้นไม้จริงเริ่มต้น 1,990 บาทต่อตารางเมตร พบกับบูธ Leowood ได้ที่ฮอ EH 103 บูธเลขที่ N84 ถึง N86 เสาต้นที่ 10 พร้อมโปรโมชั่นของแถมจัดเต็มสูงสุดรับฟรี iPhone 13 Pro Max
ใครไม่สะดวกมางานสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยที่เว็บไซต์ leowood.com